ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สุขุสุขคนเนาะ
ค่ะลุงขึ้นสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ มาติดตามลุงคืนครับเป็นผู้ที่ ฝันแม่นว่าซั่นครับผมยินข่าวครับ
ครับ
ก็ต้องเดินทางมาติดตามอยู่ทาง
อำเภอเบญจลักษ์
อำเภอเบญจลักษ์ครับ
อืม
พ่อเทือง
ครับผมเนาะ
หรือว่าหนุ่มหมวกแดงก็ได้ครับสายา FC เพิ่นตั้งให้
<laughs> ว่า
ครับแล้ว
ครับ
โอ้ย
แต่
หนุ่มหมวกแดงเพิ่นว่า
สิตั้งฉายาให้ครับ
เลขเขาดูจนได้สายยาเป็นตัวนี้
ครับผม
ครับ
เอานะครับผมเนาะเดี๋ยวไป
ครับผม
ครับ
ฟังมึงน้ำกันครับว่าลุงคืนเพิ่นสิฝันแนวใดเลขตัวใดมาฝากพี่ตอนน้อง
เออ
ฝันว่าจังไดก็ลุง
ฝันว่างวดนี้ว่าฝันว่าได้ไปเที่ยวไกลแล้วครับฝันว่า เอาสีนี่แหละครับเพิ่นมีเพิ่นมักสาวอยู่ทางประเทศลาวเนาะครับหมู่เพิ่นนะครับเพื่อนเพิ่นมักสาวเพิ่นว่าไอ้เทศเพิ่นว่า ไปสิพาไปประเทศลาวเพิ่นว่าไปทาบทาม ผู้สาวให้หมู่แหน่มันออกพรรษาแล้วเพิ่นว่า ว่าสิไปจังได๋ไผสิไปส่งหลานไปโรงเรียนก็เลยว่าไปไปไปบ่ยากดอกไป มื้อหนึงไปคืนหนึงมื้อหนึงก็ลงมาเพิ่นว่า ผู้สาวเพิ่นก็หมู่เพิ่นก็หมอเสียงยงแหละครับก็เลยเอ้าก็เลยตกลงไปก็ไปตัวว่า
พาไปเล่นสาวอยู่
พาไปทาบทามผู้สาวครับผู้สาวเพิ่นจีบไว้แล้วครับเออเพิ่นก็อยากไปขอไปหยังละว่าง่าย
อ๋อ ครับ
ครับ
เออส่วนผมไปคุยให้ไปเจรจาให้ว่านซะ
ผม ครับ
เออไปที่พุ่นล่ะครับไปทางเขมราฐพุ่นล่ะครับไปทาง บ้านนาแวงปากแซงพุ่นนะครับแถวนั้นล่ะเอ
ครับ
อืม
อสิข้ามฝั่งลาวพุ่นล่ะแต่ว่า ไปมันเป็นช่วงออกพรรษาพอดีบาดมันคนเต็มอยู่ในฝั่งมันไปคำอยู่หั่นพอดี
อืม
รอเบิ่งบั้งไฟพญานาคเพิ่นว่าถามเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะอยู่นี่เออ
หัว
รอเบิ่งบั้งไฟพญานาคติล่ะเพิ่นว่า
เออ
มันออกพรรษาแล้วมันขึ้นอยู่บ่แถวนี้มันขึ้นทางหนองคายตัวกันเลยว่ามันขึ้นมันคือมองเลยลุงเพิ่นว่ามันขึ้นทั่วอัน ทั่วหมองเลยในแม่น้ำโขงนี่เพิ่นว่า
อืม
อืม แถวนี้ก็เบิ่งคู่ปีแหละเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยชวนหมู่นี่ล่ะคือเสียงโยงกับอาวสีนี่ล่ะ ไปนั่งเหรียญเป็นหมู่เพิ่น ก็คนก็หลายครับนอกจากผู้ชายผู้หญิงนะครับ ไปเบิ่งจนมันมืดบาด ไฟมันขึ้นบาด
ไฟพญานาคนั่น
บั้งไฟพญานาคครับ ขึ้นลอยได้ผู้นั่งนับก็นั่งนับเนาะครับเนาะ
ครับ
เออบ่เข้าก็เมาเมาเมาขึ้น จนคุยกันโดยแต่ว่าอู้ยมันคือหลายแท้มัน เพิ่นนับไปนับมาเพิ่นว่า มันได้ไอ้906ลูกเด้อเพิ่นว่า
เก้า
906ลูกเพิ่นว่า
906ลูก
เออมัน ก็บ่ได้นับนำเพิ่นดอกลุงก็บ่ได้นับนำเพิ่นดอกเนาะผู้เพิ่นนับเพิ่นก็คุยกันขึ้นลูกได้เพิ่นก็เออขึ้นลูกได้เพิ่นก็เออเพิ่นก็นับ
ครับ
ก็เลยถามเอาสีว่าเพิ่นได้นับนำบ่บ่ได้นับเด้อไอ้ทิศเพิ่นว่าข้อยก็บ่ได้นับนำเขาได้มีแต่ผู้เด็กน้อยได้หยังเขานับเพิ่นว่าเออ
ไผเป็นคนเว้าว่าได้906ลูกครับ
คนที่นั่งเบิ่งนำกันแหละครับข้างๆมันคนเบิ่งหลายเด้อ
แต่ว่าเฮา
มันบ่ผมก็บ่ฮู้จักครับมันเป็นคนที่ว่ามาเบิ่งบั้งไฟคือกันนั่นครับ
อ๋อ
อยู่ในฝั่งโขงนั่นครับ
อืม เพิ่นเว้าขึ้นเลยว่ามันได้906ลูก
มันได้906ลูกเพิ่นว่า เออ
อืม
เบิ่งไปทางฟ้ามันก็แดงๆมันก็เป็นอันคือจังเป็นเลขเก้าเลขหยังอยู่ไดล่ะเออนั่นตอนมันลอยขึ้นนั่น
ครับ มันลอยขึ้นนั่น
มันลอยขึ้นคือโคมเลยล่ะครับ
อ๋อ
มันก็ลอยขึ้นมันก็ขึ้นหลายได้ข้าวเดียวขึ้นข้าวเดียวขึ้นน่ะ
อ๋อเฉพาะลุงคืนแนมเบิ่งนั่นเห็นคล้ายๆเลขเก้า
คล้ายๆเลขเก้าคือกันครับ ก็เลยว่าว่า
อืม
มันบ่ได้นับแล้วว่ามันขึ้นหลายบ่ได้ลุงก็บ่ได้นับนำหมู่คือกันว่าซั่นดอกบ่ได้นับเบิ่ง
ครับ
เออ มันนับจังได๋ล่ะว่าคือนับได้เป็น อันนี้ว่าบ่แม่นน้อยๆว่าเออลุงขี้คร้านนับแล้วเว้ยว่าเว้ากัน <laughs> เออ
มันก็ขึ้นหลายอีหลีปานนั้นบ่ครับผม
มันขึ้นหลายอีหลีครับ มันขึ้นมันบ่แม่นขึ้นจุดเดียวไดมันก็ทั้งพุ่นแน่ทั้งปีแน่ทั้งปีแน่นะครับ
อืม อื
ซ้ายแน่ขวาแน่ว่าซั่นซะ
ม แต่ว่าผู้เพิ่นนับเพิ่นว่าเพิ่นได้906ลูก
เพิ่นว่าได้เก้าแล้วหกลูกเพิ่นว่า
อืมเนาะ
ก็คิดว่าตัวนี้บ่สิเป็นแนวทางลุงก็คิดว่าอยู่นั่นล่ะเออ
ครับ
นั่นน่ะ ก็เลยบ่ทันได้ไปฮอดผู้สาวส่ำใดผู้สาวเพิ่นก็บ่เห็นซ้ำจักขี้ไร่จักงามปานใดผู้สาวหมอเชียงยงนั่นเออ
<laughs> ก็เลยพากันไปนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาค
ไปเบิ่งไฟก่อนว่าเบิ่งไฟแล้วจังสิข้ามไปฝั่งลาวว่าซั่นดอกเออ เออ
อ๋อ
เพราะว่า
906ลูกกับ906อะนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าเป็นตัวเลขของเรา
ประมาณนั้นแหละครับ ครับ
ก็จั่งใดต่ออีกลุง
บาดนี้กับมันกับ มาหับมาหายไปแล้วครับบาดนี้เออบาดนี้ก็คนก็คือจังมันเซาคืนอีกแล้วนะบอกง่ายๆอันบั้งไฟพญานาคนั่น
ครับ
คนก็เริ่มลุกออกลุกหยังไปแน่เออคนก็บางไปเรื่อย
อืม
ครับ บาดนี้ก็บ่ได้ข้ามไปฝั่งลาวซั่นดอกว่าสิไปเบิ่งผู้สาวเพิ่นเพิ่นว่าผู้สาวเพิ่นงาม ผู้สาวเพื่อนเพิ่นของผู้สาวเอาสีนี่ผู้สาวเสียเพิ่น
ก็เลยสรุปแล้วได้บ่ได้ข้ามไป
บ่ได้ข้ามไปครับเออกำลังสิข้ามครับ แต่ว่าบ่ได้ข้ามครับ
อืม
เออไปรอเบิ่งบั้งไฟก่อนว่าสิข้ามไปในคืนนั้นละเพิ่นว่าไปนอนโรงแรมก็ได้ดอกก็สิเซาให้ดอกเพิ่นว่า
ครับ
เออเดี๋ยวเบิ่งบั้งไฟก่อนก็เลยว่า ครับ
เนาะ
บาดนี้ก็มาฮับมาหายกันไปจักไปจังไดมาจังไดบาด
ก็เจ้าของก็ไปคือกันตั่วแม่นบ่
เจ้าของก็มาฮับมาหายไปกันไปไปมานะว่า จักไปกันจังไดบาดคือจังคนก็หายไปหมดน่ะนะ
อ๋อเขาก็บอกแต่เขาก็ว่าจะนับได้906 ลูก
เก่าแล้วห้องลูกก็ว่าหลายคนอยู่ครับก็ว่าคือกันแม่นๆคนนั้นก็ว่าแม่นอยู่นับก็ได้ซ้ำกันเพิ่นก็ว่าอยู่
อืม ครับผม
เออ
เนาะ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขก็คงจะเป็น906นี่ล่ะเนาะลุงคืนเนาะ
ครับก็คิดว่าจังซั่นล่ะครับ
ลุงส่วนตัวลุงคืนนี่คิดมักบ่ล่ะเลขชุดนี้
ก็คิดมักอยู่ครับคิดว่าเลขศูนย์มันมามันชอบมาอยู่กลางนะครับส่วนมากก็ศูนย์สิอยู่กลางนะครับส่วนมาก
เลข6 ก็ยังคิดว่ามันสิยังอยู่
คิดว่ายังแล้วครับเลขนี่บ่ไปบ่มาครับเลขของนี่เวียนมาหลายงวดแล้วครับ
อืม เอาเนาะครับเนาะ
เออวนๆเวียนๆอยู่นี่ละเออ
ครับผมก็สิประมาณนี้ล่ะครับผมเนาะลุงคืนแม่นบ่
ครับ
ก็มาหำหายกันแล้วก็ต่างคนต่างไปก็สิหูเมื่อตัวเนาะ
ก็ครับประมาณนั้นแหละครับ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ906
เอาเนาะครับ
ค่ะ ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2567 ค่ะ เป็นเรื่องเล่าวความฝันที่ฝันว่าได้ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคค่ะก็มีผู้ชายผู้หนึ่งเว้าขึ้นว่า บั้งไฟพญานาคนี่มัน106นัดว่าซั่น ก็เอาเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันเป็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเนาะกับเลขของลุงคืน906 ค่ะ โชคหมานกับลุงคืนค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฝ่าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องสร้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ
อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้าง หนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ